มานะคะทุกคนหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มก๋วยจั๊บ นี่เราก็มาอยู่ที่วัดโคกไผ่วันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ออกก็ออกจากศาลปู่ตามาแล้ว เราก็อยู่ที่วัดบ้านโคกไผ่วันนะคะ ว่าเพื่อนวันนี้มีโรงทานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกินโรงทานกันนะก็มีล้วงไหด้วยไปจบหากันค่ะเอากินน้ำค่ะ นี่เราก็มากินโรงทานกันนะคะทุกคนน้ำโรงทานน้ำแข็งใสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินโรงทานกันว่าจะอร่อยไหมค่ะเอาพอดีคลายร้อนกันพอดีเลยนะ นะคะทุกคน โรงทานนะคะกินฟรีนะคะไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ ตอนนี้คลายร้อนกันก่อนไปกล้วยนะคะ นั่นนั่นนั่นดูเก้าอี้อะไร เอาไปจับจับจับ
จับเลยเอาไปล่องหมดละล่อง
มาจ้ามาลูกจับ เชิญจ้า ค่ะจับเลยห้าห้าห้าค่ะด้วย
ให้ว่าจับเนี่ยให้ว่าจับเนี่ย ว่าเอา
เห็นมันมาบ่บอกเขาเรียกเอา เมื่อเรา ได้ขนม เออได้ขนมโอ้ย โอ้ยยิ่งกลัวอ้วนอยู่ เอากระมังเล็กนะคะกระมังเล็ก กระมังเล็กกระมังหน่อย ได้ของใหญ่กลับบ้านได้ของใหญ่กลับบ้าน
เอา เอา
ได้กลับบ้านแล้วไปมาไม่ได้สาม ได้ของกินแล้ว ล้วงไหได้เนี่ยทุกคนได้หมอน ได้ กระมังสิ แล้วก็ขนมแล้วก็นมนะคะทุกคน
เอา เอาไปเอารถ
นี่เราก็ไปวัดกันต่อเลยนะคะ ทุกคน ก็คือไปทำโรงทานนะคะ ทุกคนไปทำโรงทานก๋วยจั๊บต้มก๋วยจั๊บนะคะ ก็คือ อ่าหลายจากอ่ะปัจจัยที่พี่สาวเข้ามาจากลาวนะคะ ไปทำงานอยู่ฝั่งลาวมานะคะ ทุกคนก็เลยทำโรงทาน กระชิจับโรงทานก๋วยจั๊บเด้อ <laughs>
หาโมงกว่าเลย
ไปที่กินก๋วยจั๊บโรงทานอยู่วัดนะจ้าของฟรีของฟรี ก๋วยจั๊บจ้าก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเส้นๆนุ่มๆเหนียวๆนุ่มๆมาจากลาวเลยนะจ๊ะ
จับลาว
โอ๊ย เมื่อย นะคะตอนนี้เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะคะเมื่อตะกี้มาเอ่อตอนตอนสุดก่อนมา มาฟ้อนรำกลองยาวใช่ไหมคะวันนี้เราก็มา อ่า โอ๊ยเมื่อย <laughs> มาแจกโรงทานก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ร้อนนะคะ ถ้าไม่มีคนอยู่วัดนะเราก็สู้เข้ากลางบ้านเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำโรงทานกันอยู่ที่วัดโคกไผ่วันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังมีคนทยอยทยอยมานะคะ ตอนนี้เราก็เอาก๋วยจั๊บไปถวายอ่า อ่าพระเพิ่งก่อนนะคะถวายสันเพลหรือเปล่าน้องตีก็พูดไม่รู้ว่าจะถูกไงนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าสันเพลหรือเปล่าเนาะอันนี้น้องตีก็พูดไม่ถูกนะคะถ้าพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ นี่เพื่อนกำลังแจกก๋วยจั๊บถวายกันแจกก๋วยจั๊บกันเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะก๋วยจั๊บนี้เส้นมาจากฝั่งลาวนะคะ สูตรแบบลาวๆเลยนะคะทุกคน ก็โรงทานนี่ก็มาจาก แม่คุณแม่อรไทยทัวแสงนะคะที่ไปทำงานอยู่ฝั่งลาวขึ้นมานะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนก็กำลังทยอยมากันนะคะทุกคน น่ากินไหมน่ากินไหม
เยอะเยอะ
อ่ะกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม ว้าว
เอาไปเด็กปรุงไปเด็กปรุงเนี่ยได้ไงเนี่ย ไอพี่ไอพี่มากินอะไรเหรอ
อ่ะอ่ะ
มาเด้อ ไปจับ แม่ของแม่ นายมุ้ยที่เคยมาบวชนะครับ โรงทานมาจากประเทศลาว คู่กับ ทำงานกับ พี่อ้อมก้อย ย้ายออกย้ายออกจากแยกเลิงขึ้นไปทำงานที่ประเทศลาว ไม่ใช่ประเทศลาว คือเก่าอยู่
น้องเซฟเซฟ
พระเอ้ยนิมนต์เจ้าพระมากิน ไปจับ เรื่อง
จ้ามา วันนี้มีคนใจบุญเสื้อเฮ็ดเอง อันนี้มาฝากเฮ็ดกับเขาตอนเที่ยง อร่อยน้ำกัน
โอ้ย
น้ำหนองลอยร่องทารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา ที่อา เลือชายหน้าแม่โทจ้าเป็นนาง
โอ้ยไปเอาแต่ตอนเที่ยง ไม่สวยเล่นวะ สวย
นะคะทุกคน
สาวไทยบ้านในคนบ้านไปของตามยังบ่เห็นผู้ใด ผู้คอยไปไม่ไกลมาเรียนลำใจเราสังคมไปลงล้มจะได้อยู่ใส่นอกใจแต่คนเราในร้อนเมื่อขนาดคนประเทศสงสารยังพากันอยู่ เราใกล้ไกลไหลที่แล้วเหลือเพียงคือหมดเลยขอได้แล้วทำให้คนหมดแล้วที่จะได้เก็บกับมือมา บุญบาต้องการรอแค่ที่มาที่ทางพี่แค่ส่งสัญญาณอยากให้เธอว่า พี่ชายคนหนึ่งยังพบฝันรอวันสุดท้ายอยากให้เธอมันกลับมา หาเธอเป็น รอมา แค่ รอ ใส่หมด เราวอนวอน วอน วอน ไอ้ละไอ้ที่ไอ้อยากเห็นผู้บอกเจ้าจะเป็น อะไร ที่พอเจ้าได้ อยู่ใส่โลก เอา อย่าง ก็พอเรียนไปไอ้เออสมุนหาก็ทำเงินแล้วเราได้บ่มี ฟังใจทุกท่านทุกท่านเลยกันครับมาลำมาลำเลย พอจะฟังแล้วอาจจะฟังรับต่อพี่น้องเอ้ยอาบ้านเรา มันอาจจะดอก ใจกันแล้วสมบูรณ์แล้วรักคุณพระมาแต่อะไรก็ได้แต่ห้องนอน อยากลงหน้าที่ให้ทีมงานในช่วงนี้ก็แล้วกันครับ
ส่วนต่อคนอาที่เคยแข็ง แไว้แทนหัวใจ ฝากบอกแล้วก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมารวมทาง ทำรอยเล็บเสียจนเลือดไหล ที่บอกที่ทำก็เพราะรักเธอทำใจ ทำก็ได้แล้วเอา ที่ใจจะร้องไห้นะครับผม